รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังให้ได้ศัพท์เพราะการฟังคือจุดเริ่มต้นของการพูดนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีคำศัพท์ภาษาเวียดนามในสายอาชีพที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันครับ สวัสดีครับคุณดิน
สวัสดีค่ะ ว่า
ทำไมหน้าบึ้งแบบนั้นล่ะครับ
คุณเอส คุณเอสลืมอะไรหรือเปล่าคะวันนี้
หืมไม่ลืมนี่ครับ ก็ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวออกจากบ้าน ปกตินี่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องนั้น
อะไรครับ
ก็เมื่อเช้าไงคะ เรามีนัดกันไปวิ่ง
เฮ้ย อ๋อ ผมจำได้แล้ว แม่ไม่น่าหรอกวันนี้หน้าบูดบึ้งมาเชียว ขอโทษครับคุณลิน
โอ้โห เทกันแบบนี้ได้ยังไงคะเนี่ย รินอุตส่าห์ไปซื้อรองเท้า ราคาตั้งแพงแน่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เทแบบเนี้ยมันน่างอนไหม
สัญญาว่าพรุ่งนี้ผมจะตั้งนาฬิกาปลุกให้ตรงเวลาเป๊ะๆเลยครับ ว่าแต่ใช่รองเท้าที่ถอดไว้ตรงออฟฟิศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คู่นั้นแหละ
<laughs> คู่ใหม่แบบนี้ซื้อจากที่ไหนมาครับ
อ๋อ ลินซื้อจากร้านคุณลุงค่ะ ก็ลินเคยช่วยคุณลุงขายของด้วยนะ ขายรองเท้าขายดีมากๆเลย
หืม
นะคะ บางวันมาเนี่ยไซส์หนึ่งหรือว่ายี่ห้อหนึ่งมานะขายดีมากแป๊บเดียวไม่ถึงสามวันหมดเลย
ครับ เอางี้เดี๋ยวผมอยากจะเปลี่ยนรองเท้าบ้างละอยากจะไปอุดหนุนคุณลุงคุณลินด้วยแล้วก็อยากจะไปดูด้วยว่าร้านขายรองเท้าเนี่ยมันขายดีแบบที่คุณลินบอกหรือเปล่า
ได้สิคะ เดี๋ยวลินพาไปดู ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ
ครับผม อืม
ว่าแต่เมื่อกี้คุณเอสบอกว่าอยากไปดู อยากสวมบทบาทเป็นคนขายรองเท้าละสิ
<laughs> รู้ใจนี่ครับถูกต้องครับคุณลินคุณลินช่วยสอนให้ผมหน่อยได้ไหมล่ะ
ค่ะ อืมยังงอนๆอยู่นะสิเทแบบนี้
อืมเอางี้เอางี้เอางี้นะครับถ้าเกิดจะง้อคุณลินเนี่ยเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อครับ
หนึ่งมือไม่ไหวค่ะ
สองวัน
ไม่เอาค่ะ
หนึ่งสัปดาห์ไปเลยครับคุณลิน
โอเคค่ะดิว
แหมคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าคุณลินเนี่ยอะไรก็ซื้อไม่ได้นะครับนอกจากเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลินสอนให้เลยค่ะ
<laughs> ครับผม
เริ่มจากคำว่ารองเท้าแล้วกันนะคะ
ครับ
รองเท้านะคะ ภาษาเวียดนามนะคะ พูดว่า giày
ใส่
giày ใช่ค่ะ giày แปลว่ารองเท้า
อืม
รองเท้าเนี่ยก็มีหลายแบบใช่ไหมคะรองเท้ากีฬา
ใช่ครับ
รองเท้าสตั๊ด รองเท้าวิ่ง
อืม
รองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายไปหมดเลย
คำศัพท์ก็จะแตกต่างกันไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้กันทีละคำดีกว่าไหมคะ
อืม ดีครับ
เริ่มจากรองเท้าผ้าใบนะคะ รองเท้าผ้าใบนะคะ ภาษาเวียดนามนะคะ จะพูดว่า Giày đi bộ
ใส่ดีโบ
ใช่ค่ะ Giày đi bộ ก็คือรองเท้าผ้าใบนะคะ
อา
ต่อไปรองเท้าส้นสูง
ครับผม
นะคะ ตัวนี้ผู้หญิงชอบใส่มาก
อา
ลินก็ชอบใส่นะคะรองเท้าส้นสูงนะคะ
ครับ
ภาษาเวียดนามพูดว่า giày cao gót
ใส่กาวก๊อซ
ใช่ค่ะ cao ก็คือสูงนั่นเอง
อื ม
giày cao gót รองเท้าส้น
ใส่กาวก๊อซ รองเท้าส้นสูง
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ต่อไปเป็นรองเท้าแตะดีกว่าสบายเท้านิดนึงนะคะ
ครับผม
รองเท้าแตะนะคะ ภาษาเวียดนามพูดว่า giày dép
ใส่แซฟ
ใช่ค่ะ giày dép ก็คือรองเท้าแตะค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็รองเท้าที่ผู้ชายชอบใส่ใช่ไหมคะรองเท้าหนัง
ครับผม อา
นะ คุณเอสชอบไหม
ใช่ครับผม
มีเยอะปะคะเนี่ย
มีหลายคู่เลยครับ
อืม หลายใจด้วยไหมคะ
ไม่ครับผม <chuckles>
<laughs> โอเคค่ะ รองเท้าหนังนะคะภาษาเวียดนามจะพูดว่า
อืม
giày da
ใส่ซา
ใช่ค่ะ giày da da ที่แปลว่าหนังนั่นเองนะคะ giày da ก็คือรองเท้าหนัง
อืม
นอกจากนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นรองเท้าบูทใช่ไหมคะ
ครับ
รองเท้าบูทนะคะ ก็ใช้คำทับศัพท์นะคะ แต่ว่าออกเสียงสูงขึ้นไปนิดนึงนะคะ
อา
พูดว่า giày bốt
ใส่โบ๊ตก็คือรองเท้าบูตใช่ไหมครับโอ้โฮมีหลายคู่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือ ใช่ อืม
รองเท้ายังมีหลายคู่ แต่ดูผมสิ ไม่มีใครเลยครับคุณลิน
โอ้ยพอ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 
<laughs>
เลิกเลยค่ะ
อา ๆ ๆ กลับมาที่คำศัพท์ครับ เมื่อกี้คุณรินสอนผมเรื่องรองเท้าบูตไปแล้ว ผมอยากจะทราบว่าถ้าเกิดเป็นรองเท้าเด็กบ้างล่ะครับคุณลิน
ค่ะ อ๋อ รองเท้าเด็กใช่ไหมคะ ภาษาเวียดนามก็จะพูดว่า
อืม
giày trẻ em
ใส่แจะแอม
trẻ em ใช่ค่ะ trẻ em แปลว่าเด็กนั่นเอง
อืม
รองเท้าสำหรับเด็กนะคะ
ครับผม
giày trẻ em
ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของไปวิ่ง
ค่ะ
กีฬามันก็ต้องมีหลายประเภทใช่ไหมครับคุณลิน
ใช
แล้วรอง่เท้าล่ะครับมันมีหลายประเภทด้วยไหม
มีสิคะ รองเท้ากีฬานะคะ เราก็จะเรียกรวมๆว่า giày thể thao
ใส่เทเทา
ใช่ค่ะ giày thể thao ก็คือรองเท้ากีฬานะคะ
ครับผม
นอกจากรองเท้ากีฬาเนี่ยก็อาจจะเป็นรองเท้าสตั๊ดสำหรับเตะฟุตบอลนะคะหรือว่ารองเท้าวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะกำลังฮิตเลย
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
นะคะ รองเท้าสตั๊ดนะคะ ภาษาเวียดนามนะคะ เราก็จะพูดว่า giày bóng đá
ใส่บ๋องด๋าอ๋อ
ใช่ค่ะ bóng đá แปลว่าฟุตบอลนั่นเองนะคะ
ครับผม
giày bóng đá นะคะ หรือรองเท้าวิ่งนะคะ
อืม
รองเท้าวิ่งนะคะ ภาษาเวียดนามเราจะพูดว่า giày chạy bộ
ใส่ ใจโบะ
chạy bộ ใช่ค่ะ ก็คือรองเท้าวิ่งนั่นเองค่ะ
อืม งั้นเย็นนี้ก็ต้องไปซื้อรองเท้า หรือว่าไปเลือกดูรองเท้าเป็น ไสใจโบะ
Giày chạy bộ ใช่ค่ะ ก็คือรองเท้าวิ่ง
อืมครับผม อืม
นอกจากนั้นนะคะเอ่อเวลาลูกค้าเข้าร้านเนี่ยเราอาจจะต้องถามว่าต้องการ
ครับ อา ต้องการแบบไหนใช่ไหมครั่บพูดว่าไงครับคุณริน
ใช หรือว่า เอ่อนอกจากคำว่าต้องการแบบไหนแล้วเนี่ย โดยวัฒนธรรมบางทีเขาจะถามว่าหารองเท้าอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อครับ
ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า tìm giày gì ạ
Tìm giày gì ạ
tìm giày gì ạ ก็คือหารองเท้าอะไร ต้องการแบบไหน
อืม คุณรินครับ Tìm giày gì ạ
ค่ะ อืม เยอะแยะมากมายอาจจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ
ครับ อา
ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า giày đi bộ
Giày đi bộ
หรือว่าจะเป็นรองเท้าส้นสูง giày cao gót
ครับ Giày cao gót
giày cao gót
Giày cao gót
หรือว่าเป็นรองเท้าแตะก็คือ giày dép
Giày dép
dép
แซบ
dép
แซบออกเสียงเป็นซอโซ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโซโซนะคะ giày dép ประมาณนี้ค่ะก็คือรองเท้าแตะนั่นเองค่ะ
อืม ครับ โห แบบนี้มีรองเท้าหลายประเภทเลยนะครับคุณลินถ้าเกิดลูกค้าของผมเนี่ยอยากจะมีเรื่องของสีเข้ามาเกี่ยวข้องล่ะครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ รองเท้าเนี่ยก็มีสีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ
ครับ
เราอาจจะถามว่าเอาสีอะไรนะคะเอาสีอะไรก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า
อืม
lấy màu gì ạ
Lấy màu gì ạ?
lấy màu gì ạ ใช่ค่ะ เอาสีอะไร อย่างเช่น เอาสีอะไร
บางทีที่ร้านเขาก็จะมีแคตตาล็อกใช่ไหมครับ มาเปิดให้ดูเลย แล้วก็ลูกค้าก็จะเลือก
ใช
ชี้ดู
่
อะ งั้นผมมีแคตตาล็อกมาให้คุณลินดู
โอเคสม
เลือกเป็นสีอะไรดีครับ
อืมถ้าสมมุติเราอาจจะใช้ภาษากายเนาะควบคู่กับภาษาพูดด้วยนะคะ
อืม ครับ
เราก็ต้องตั้งใจฟังจับใจความให้ดีนะคะ อย่างเช่นสีขาวนะคะเขาก็จะพูดว่า
อืม
màu trắng
Màu trắng
ใช่ค่ะ màu trắng ก็คือสีขาวนอกจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะนอกจากสีขาวก็อาจจะเป็นสีดำใช่ไหมคะสีดำนะคะ
ครับผม ครับ
ภาษาเวียดนามก็พูดว่า màu đen
Màu đen คือสีดำ
หรือบางคนอาจจะไม่ชอบแบบขาวเกินไปดำเกินไปสีกลางๆสีเทานะคะ
อืม ครับ
สีเทานะคะ ก็จะพูดว่า màu xám
Màu xám
ใช่ค่ะ màu xám ก็คือสีเทานะคะ แล้วก็ผู้หญิงหลายคนอาจชอบสีชมพูนะคะก็จะพูดว่า
อาครับ
màu hồng
Màu hồng
ใช่ค่ะ màu hồng ก็คือสีชมพูนะคะ
ครับ
นอกจากพวกนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องไซส์
ใช่ครับ กำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่า ถ้าเกิดเราจะถามเขาว่า
ค่ะ
อืม รับเป็นไซซ์อะไรดี แบบนี้ ชาวเวียดนามหรือว่าคนทั่วไปพูดเหมือนกันไหมครับ
อืม อ๋อ ใส่ไซส์อะไรใช่ไหมคะใส่ไซส์อะไรนะคะ
ใช่ครับใช่ๆ
นอกจากเราใช้คำทับศัพท์คำว่าไซส์แล้วเนี่ยนะคะคำว่าไซส์ภาษาเวียดนามก็จะพูดว่า cỡ
Cỡ
ใช่ค่ะ เราก็จะพูดว่า đi giày cỡ nào đi giày cỡ nào ใช่ค่ะ
Đi giày cỡ nào
đi giày ก็คือใส่รองเท้านะคะ
อืม
cỡ nào ก็คือเบอร์ไหนไซส์ไหน
ครับ งั้นเริ่มต้นจากไซซ์เล็ก ๆ ก่อนล่ะครับคุณลิน
ได้ค่ะ ไซส์สามสิบแปดทั่วไปพื้นฐานนะคะ
ได้ครับ
เราก็จะพูดว่า cỡ ba tám
Cỡ ba tám
ใช่ค่ะ คือในภาษาไทยนะคะ สามสิบแปด เราอาจจะพูดสั้นๆว่า สามสิบแปด อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ๆ
ที่เวียดนามก็เหมือนกันค่ะ
ๆ
เราก็พูดว่า สามสิบแปด ได้เลยก็คือ ba tám
อืม Ba tám
cỡ ใช่ cỡ ba tám ต่อไปนะคะเป็นไซส์
ครับ
สี่สิบสาม แล้วกันนะคะ ไซส์ผู้ชายบ้างนะคะไซส์
อืม
สี่สิบสาม นะคะ เราก็จะพูดว่า cỡ bốn ba
Cỡ bốn ba
ใช่ค่ะ bốn สี่ ba สาม ต่อไปนะคะ
อืม
สี่สิบห้า แล้วกัน
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่มากนะคะ
ครับ
ก็จะพูดว่า cỡ bốn lăm
Cỡ bốn lăm
ใช่ค่ะ bốn lăm สี่ห้า ประมาณนี้
อ๋อนะครับ
อืม
ก็พอที่จะเรียนรู้คำศัพท์ได้บ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ฟังคำศัพท์นะครับ แล้วก็ได้ลองจับใจความ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันครับว่าภาษาเวียดนามมีการใช้คำศัพท์แบบไหนกันบ้าง เริ่มต้นที่คำว่าอะไรดีครับคุณริน
เริ่มต้นทักทายกันก่อนสิคะ
ใช่ครับ
ทักทายนะคะ ภาษาเวียดนาม Xin chào
ก็คือสวัสดีนั่นเอง
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อาจจะถามว่าต้องการรองเท้าแบบไหนหรือว่ากำลังมองหารองเท้าอะไรอยู่นะคะ
ครับ
ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า
อืม
tìm giày gì ạ
Tìm giày gì ạ
ใช่ค่ะ Tìm giày gì ạ ก็คือหารองเท้าอะไรอยู่คะต้องการแบบไหนคะ
ครับ เป็นรองเท้าผ้าใบแล้วกันครับคุณลิน
รองเท้าผ้าใบนะคะภาษาเวียดนามก็คือ
ครับผม
giày đi bộ giày đi bộ ก็คือรองเท้าผ้าใบค่ะ
Giày đi bộ อืม
นอกจากพวกนี้เนี่ยคุณเอส
แบบ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาถามเรื่องของยี่ห้ออะครับคุณลิน
อ๋อ คุณเอสชอบเจอคำถามเรื่องยี่ห้อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ยี่ห้อนะคะ ภาษาเวียดนามใช้คำว่า thương hiệu
Thương hiệu
ใช่ค่ะ หรือว่าเราจะถามว่าหายี่ห้ออะไรอยู่นะคะ
ครับ
หายี่ห้ออะไรนะคะ ก็คือ tìm thương hiệu gì tìm thương hiệu gì ใช่ค่ะ
Tìm thương hiệu gì แล้วก็เหมือน แล้วก็ตามด้วยชื่อของยี่ห้อใช่ไหมครับอืม
ใช่ถ้าสมมติแบบว่าเราบอกว่าขอดูยี่ห้อจุดๆๆใช่ไหมคะ
จุดๆๆ ครับ
คำว่าขอดูนะคะ เราก็จะพูดว่า cho tôi xem
Cho tôi xem
แล้วก็พูดว่า thương hiệu
Thương hiệu
นอกจาก cho tôi xem thương hiệu จุดๆๆไปแล้วเนี่ยเราจะพูดไม่ไม่ต้องใช้คำว่ายี่ห้อก็ได้ก็คือพูดชื่อยี่ห้อไปเลย cho tôi xem จุดๆๆได้เลย
ครับ อ๋อครั บๆก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับอืมแล้วถ้าเกิดเขาจะมีการเลือกสีเพิ่มด้วยล่ะครับคุณลิน
ใช่ค่ะอืมประมาณนี้ เลือกสีใช่ไหมคะ Lấy màu gì ạ
ใช่ Lấy màu gì ạ
ใช่ค่ะ ถ้าได้ยินประโยคนี้นะคะ lấy màu gì ạ ก็คือเอาสีอะไรคะ
อืม สีดำแล้วกันครับ
สีดำนะคะ ก็พูดว่า màu đen
Màu đen
ใช่ค่ะ ก็คือสีดำค่ะ ก็ถามประเภทรองเท้าไปแล้ว ถามยี่ห้อไปแล้ว ถามสีไปแล้ว
ครับผม
เอาเป็นถามไซส์ละกันนะคะ
เยี่ยมครับ
ถามไซส์นะคะ ภาษาเวียดนามก็คือ đi giày cỡ nào
Đi giày cỡ nào
ใช่ค่ะ đi giày cỡ nào หรือว่าถามสั้นๆเลย cỡ nào
ครับ Cỡ nào cỡ nào
ใช่ ไซส์ไหนนะคะไซส์ไหนคะ
ครับผม อืม สี่สิบห้า แล้วกันครับ
สี่สิบห้า นะคะ ภาษาเวียดนามก็คือพูดว่า cỡ bốn lăm
Cỡ bốn lăm
ใช่ค่ะ ก็คือไซส์สี่สิบห้านะคะ
ครับ
cỡ bốn lăm
อืม
นอกจากนั้นยังมีถามเรื่องราคาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ ภาษาเวียดนามพูดว่า giá bao tiền
Giá bao tiền
ใช่ giá ราคา bao tiền เท่าไหร่เอง
ครับผม
อืม
สี่พันห้าร้อย บาทครับ
โอ้โห
<chuckles>
ซื้อรองเท้าแถมอะไรคะเนี่ย
แถมกล่องครับ <laughs>
<laughs> โอเคค่ะ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมคะ เราก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า giá bốn nghìn
Giá bốn nghìn
năm trăm บาท
năm trăm บาท
ใช่ค่ะ giá ราคา bốn nghìn สี่พัน năm trăm ก็คือ ห้าร้อย แล้วก็ตามด้วยสกุลเงินค่ะ
อ๋อ
Giá bốn nghìn năm trăm
Giá bốn nghìn năm trăm
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงท้ายด้วย
บาท
บาทนะครับ อีกคำหนึ่งครับคุณลิน อันนี้แอบถามแล้วกัน แต่ไม่อยากได้ยิน
คะ
ถ้าเกิดลูกค้าถามว่ามีส่วนลดไหมล่ะครับ
อะไรคะ อ๋อ
<chuckles>
ลดได้ไหมนะคะลูกค้าก็จะถามว่า
ครับ
bớt được không
Bớt được không
ใช่ค่ะ คุณเอส คุณ
ปิดหูเลยครับ
แน่นอนคุณเอสอยากรู้ประโยคนี้ลดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ลดไม่ได้นะคะ ก็คือ bớt không được
Bớt không được คือลดไม่ได้
ใช่ค่ะ bớt ก็คือลด không được ก็คือไม่ได้นะคะหรือพูดสั้นๆก็
อืม
không được
Không được Không được
ใช่ค่ะแต่ถ้าลดได้ใจดีหน่อย
ใจดีใจดีแหมคุณดินผมก็ใจดีถ้าพูดว่าลดได้ล่ะครับ
<laughs> ลดได้นะคะ ก็คือ bớt được
Bớt được
หรือพูดสั้นๆว่า được ก็ได้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ bớt được ลดได้
ครับผม
อืม
สำหรับอาชีพการขายรองเท้านะครับนอกจากผู้ขายจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับรองเท้าแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการสื่อสารเพื่อแนะนำนะครับว่ารองเท้าที่ลูกค้าต้องการจะใช้ในโอกาสไหนหรือมียี่ห้อไหนที่เหมาะสมกับลูกค้าเห็นว่าการสื่อสารเป็นอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญเลยนะครับภาษาเวียดนามไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเพราะการฟังคือจุดเริ่มต้นของการพูดนั่นเองนะครับและนี่คือรายการฟังให้ได้ศัพท์คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ